สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้หนวดหมึก หนวดหมึกใหญ่ หนวดหมึกเบบี้ หนวดหมึกเบบี้ ชื่อน้อย แต่ว่าหนวดใหญ่ มา เอามาเป็นหนวดนำ มื้อนี้ได้สองหัวครับ เอามา อันนี้ตัดมาแล้วครับ โอ้ ถืกลมนี่แห้งไวพี่น้อง มา แกล้มผักตังโอนำพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักตังโอ สะระแหน่นะครับ กับผักกรอบกับถั่ว น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มมื้อนี้แบบเข้มข้นแฮงเด้พี่น้อง เบิ่ง ซาซิมเบิ่งนี่ อู้ จวดคัก มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวพี่น้อง มาพี่น้องมา ใส่เข้าไปพี่น้อง <laughs> มันมีไส้แกนกลางพร้อม <laughs> ไส้แกนกลาง ผักตังโอนี่ก็แซ่บ กินแน่งเลยโลด <laughs> ตัดหนวดออกก่อนพี่น้อง <coughs> สองหัว สองหนวด โอ้ย บ่แม่นว่าน้อยเด้พี่น้อง หลายเติบเด้ ผักกรอบนี่ก็หวาน แจ่วตำ <coughs> แจ่วตำมือ <laughs> มื้อนี้น้ำจิ้ม <coughs> น้ำจิ้มจวดแฮง คาดว่าซดบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> มันแซ่บนำหม่องอันตะปุ่มตะป่ำมันพี่น้อง มันหย่ำกรุบๆ ดี แบบปุดๆ เลย ตัดเอาดอกพี่น้อง <laughs> ค่ำมา เริ่มลมเย็นมาแล้วบัดนี้ ยำกรุบๆ เนี่ย มักหลาย ซื้อมานี่ มันสิมีอัน เขาเอิ้นหยังวะ บ้านเขาเอิ้นแต่แข้วมัน อยู่หม่องนี่ ผักตังโอนก็แซ่บ <laughs> แซ่บครับพี่น้อง มันออกเปรี้ยวๆ เนี่ย เอาแต่ทรงทั้งหนวดพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ มันน้อย บ่ตัด <laughs> แบบนี้โล 140 บ่าวท้าวซื้อมา เล็งทั้งหนวดก่อน สิให้เล็งทางใดที่มีแต่หนวด <laughs> แจ่วแบบจวดคักพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง น้ำตาออกเลย หูแพงบ่ <laughs> เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ ลงผิดหัวข้อเด้ว่าหั่น <laughs> หนวดใหญ่ กะเหนียวแหน่จักหน่อย เบิ่งพี่น้อง ถ้าเผ็ด เผ็ดมาคักๆ นี่ ออกมาลัดกันโลดเด้พี่น้อง อ้ายกับน้องเพิ่น เอาใหม่พี่น้อง ออกมาลัดกันพะโล้ <laughs> บ่เคยพ้อกัน ใจกลางมันแฮงหวานพี่น้อง ผ่าก่อนจักหน่อย เอาทีละเคิ่ง <laughs> ตัวนี้มันสามารถปอกลอกออกได้พี่น้อง ตอนนั้นบ่าวท้าวกินอันหมึกอิหยังก่อน ทาโกะ อยากให้ลอกแนวนี้เด้ เพราะมันเหนียว เปิด เผ็ดคักเลยพี่น้องมึง สูตรเม็ดพริก เม็ดพริกลอย <laughs> จั่งว่ามันเผ็ด โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เผ็ดหลาย อีกอย่างหนึ่ง ผมกินไอ้อิหยังก่อน ข้าวทอด เขาเอิ้นหยังก่อน ข้าวแต๋นบ่ มันดูดลิ้นกับเพดานนี่พี่น้อง มันแสบ ลืม <laughs> แม่นล่ะ เอา ตัวนี้เหลืออยู่พี่น้องนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าว โอ้ย ความรู้สึก หน้า ตาแดงเลย เพราะว่าหยัง เผ็ดแล้ว มันออกฮ้อนในปาก ออกฮ้อนในคอนะครับ ออกฮ้อนในตาพร้อม เอา บรรยากาศนะครับ ยามมื้อแลง บรรยากาศทุ่งนาหม่องนี้เคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นมันแดดนะครับ มาบัดทีนี้ยามมื้อแลง คนละไฮ่ ไฮ่นี่บ่ทันได้ถ่ายช่วงค่ำๆ แบบนี้นะครับ เห็นบรรยากาศมันก็สิออกเขียวๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าแสงมัน ช่วงนี้แสงกำลังดีนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้กินหนวดหมึกเบบี้ หนวดหมึกเบบี้นะครับ ชื่อน้อยแต่ว่าหนวดใหญ่ แกล้มน้ำจิ้มกับผักกรอบแซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ คือเก่า มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ